สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะมื้อนี้นะคะมาหาปู่ 38 ตะเสานะคุณผู้ชม มาฟังน้ำกันก่อนออกปู่ 38 จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาปู่ก็ย้ำให้4เก่านะคะ มาเก่า4นะคะมื้อนี้มาฟังน้ำกัน ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะเอาคุณผู้ชม ไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
ปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับผม มาหาปูอีกมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ก่อนออกปู คืองวดที่แล้วนี่ปูก็ให้ผมไปเด้ล่าง49นะครับมา94พี่น้องเอาปูจะเน้นจะย้ำตัวใด
มันเน้นย่ำเก่านี่แหละ
ย้ำเก้าบ่ปู
แม่นล่างเก่าเนาะ
ล่างเก้าบ่ปู
แม่น
เก้านี่มาล่าง
เก่ามาล่าง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างแน่หรอวะ
ครับผม
<laughs> มันมาส้นกันหลายเก่ามันส้นหลายฮะ
ส่วนหลายแห่งบ่ปู
เก่ามาเก่า
ครับเก่ามากที่ปู
แม่น
อืม
เก่า
โอ้ถ้าเก่ามากก็ถึกใจผมล่ะครับปู <laughs> เอออันใดปู
ล่างแล้วนี่
ล่างบ่ปู
อันนี้เดี๋ยวมัน94บุกถึง94เลย
ครับ
94
งวดที่แล้วนี่ปูให้ผม49เนาะปูเนาะปูว่าเออ
นี่เลย 94 ปูถึง94
โอ้ปูกลับตัวไว้นำ49พี่น้อง
94 นี่เด้นี่ 92
อ่า งวดนี้บ่ปู
92 91มาเก่ามันส้นเก่าหลาย
มาเก่าอ่า
มันส้นเก่าหลาย
ครับผมอืม
นี่
อืมอันนี้ที่ปูให้ผมงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
เออ
เออปูว่า49ไว้นำเด้อมาให้ปูเน้นเน้นย้ำให้ก่อนออกงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับอืม
94คือ94เนี่ยบ่
ตัวใดปู
ปูถือ94บ่หันไป
ครับ
วันนี้นี่เก้ามาเก้าอีกมันส้นเก้าหลายแฮะ
มาเก้าอีก
นี่
ครับผม
92
92กับเก้าหยังปูอันนี้มีหยังนี่ปู91นำบ่ปู
92
92
92 91นำเนี่ยล่ะ
ครับผมอืม
92 91 97 ล่าง
อืมแต่ว่าชุดล่างที่ปูให้ผมนี่เด่น7ที่ปู
นั่นแหละมัน
ครับ
ตัวนี้ก็มา7
ครับผม
แต่ว่ามันเป็น79 97เนี่ยซับไปน้ำ <laughs> มันทั้งเป็นทั้งบนทั้งล่างเนี่ย97
ครับผม อ่า
79
ครับ97 79เป็นทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
นั่นแหละ
เอาปูชุดล่างนี่หลักสิบนี่จะให้เก้านำแม่นบ่ครับผมเพิ่มเก้าไปนำบ่ปู
เพิ่มเก่า
ก็จะได้91 92แม่นบ่ปู
แม่นละไม่ส่วนละ
ท่านผู้ชมหลักสิบล่าง7 5 9ปูว่า91นะครับ 92นี่บ่ปู
เออนี่
ครับ ให้เน้นเน้นเก้าหยังปู
92เนี่ย
ให้เน้น92วงที่92เลยบ่ปู
เออ
ครับผม ท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดล่างมันบ่ปู
เออชุดล่าง
ปูให้ที่แรกพี่น้อง ปูให้คือหลัก10มี7มี5หลักหน่วย1กับ2นะครับท่านผู้ชม
วันนี้คือ 91 92
มั่นใจเก้าให้วงเก่าเลยบ่ปูบัดนี้
เออวงเก่า
วงเก่าเลย
เลขคีกมันเป็นเลขคีก
เป็นเลขคีก
วันนี้ก็ได้คีกไทยบ่คีกหลักสิบคีก
ครับ ครับ
แต่บ่ถือหลักสิบคีกนี่บ่ถือเลข
หลักสิบเป็นคีกบ่ปู
แม่นน่ะ
เออหลักสิบเป็นเลขคีกเด้อพี่น้องว่าเป็นเลขคู่นี่ครับ เลข3เลข5เลข7เลข9เนี่ย
มันบ่ผิดจักเที่ยเลย
ครับ
แต่บ่คู่มันก็คู่เลย เห็นบ่
ครับผม
เห็นบ่ คีกเก้า
ครับปู
มันก็คีกอีกนี่
ครับ อันนี้
ลองคีก
ลงขีกบ่ปู
เออ
มีหนึ่ง
มีหนึ่งแหละ
มี3มี5มี7มี9
นี่ว่าให้เอาเก้าหนึ่งนำ
ครับ แต่ว่าปูว่าเก้านี่มาบนมาล่างเนาะปู
แม่นน่ะ
เอาชุดไอ้ที่ปูให้ชุดบนนี่ครับชุดที่ปูให้ตองวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ชุดที่ปูให้ตองวด ชุดบนยังตัวเก่าบ่ปูมีเพิ่มตัวใดบ่ครับ
เออตัวเก่านี่
79นี่ให้ติด79นี่
เออ
ให้เอาล่างไว้นำบ่ปู
เออให้เอาล่างมัน
อ่า
เก้าเก้าเจ็ดนี่บนนี่2 271
นี่ปูสองนี่บนอยู่นี่ปู271
เออนี่แหละผู้เก่า
เออ ให้เน้นตัวใด271หรือ279ปู
นี่แหละ
เน้นทั้งสองหาง
เออสองตัวนี่แหละ
สองตัว
เออที่นี่ละ
71วงบ่ปู
เออวงไว้
วงไว้หลดปูอ่ะเอา271 279ได้อพี่น้องได้อแต่ว่าปูว่า79นี่ให้ติดไว้บนล่างนำ
เออ
อันนี้ชุดที่ปูให้ตองวดพี่น้อง อันนี้ชุดที่บ่าวเฒ่าคัดออกมาให้เห็นไหมครับ52กับชุดอยู่ที่ปูให้แหละครับผมหลักสิบหลักหน่วยล่าง แต่ว่าปูว่าเพิ่มเก้าเพิ่มเก้ามาอีกนะครับผม91 92นะครับ ชุดล่าง มั่นใจเก้าเลยบ่ปู
แม่นน่ะมันเกี่ยวเก่า
ครับชุดบนนี่ปู
บนก็เจ็ดนี่แหละ
7บ่ครับ ครับ
10หน่วย
10หน่วย
10หน่วยบ่ทันพีแค่
ครับผม
มาเจ็ด 79ยังว่าให้เอา79นำ
ครับ นี่79เนี่ยบ่ปู
เออ
อันใดหลักสิบปู
นี่
อันนี้หลักสิบ
มันนี่เออเฮ็ดก่อน <laughs> มันเฮ็ดเป็นก่อนมันโอ้ผิดอัน
อันนี้ชุดบนมันบ่ปู
ชุดบน
หลักสิบคือ6 5 4
บ่ทันผิดจักเที่ย
ครับหกตัวเลยมันบ่ปู
เออ
หก
ห้าถึงห้า
6 5 4 3 2 7นี่หลักสิบแต่ว่าปูเน้น7
เออนี่นี่ นี่ศูนย์เห็นบ่
ครับ
นี่หก
พี่น้อง FC ถามมาอยากได้พี่น้องได้แคปหน้าจออันนี้หลักสิบปูหลักสิบบน
บ่ผิดจักเที่ยดอกนี่มัน
ว่าพิจเทียบปู
บ่หลักสิบคันบ่มีก็บ่ถือนี่หลักหน่วยนี่หลักหน่วยมัน
6 5 4 3 2 7อันนี้หลักหน่วย
นี่หลักหน่วยนี่เห็นบ่หั่น06ปู่ก็มัก0หั่นปู่ไปซื้อ07นี่
หลักหน่วย89017มันมาปู
แม่นล่ะ
หลักหน่วยบน
นี่ปู่ซื้อ07ว่าหั่นซื้อหลายซำแหม
ครับผม
ออกมา06
<laughs>
งวดนี้ก็7
ใส่หลังงวดที่แล้วที่ปูเน้นให้07บน
1 นี่
ธรรมชม นี่งวดที่แล้วนะครับปูให้เน้น07ชุดบน
นั่น อันนี้แหละมัน
นะครับผม
ตัวนี้มัน06นี่มัน 7นี่แหละปูออกใส่ตัวนี้บ่หั่น
ครับ
บัดออกมากัน
ไอชุด
นี่งวดนี่ เบิ่งเอาเด้อนี่10 หน่วยนี่
ครับ
ไปมักไป ประกบเอาอยู่นี่ล่ะ
ครบเอาเล่นมาปู
นี่
หลักสิบมี 6 5 4 3 2 7
แต่ว่าปูมัก7 7 71 79ปูมัก70ถึงก็ได้
หลักหน่วย 89017
78 78คือก็ได้ผู้มักเด้อ
ครับปู
เห็นบ่หั่น ปูใส่แต่ตัวเดียวครับผม
ครับผม
07นี่เห็นบ่06เนี่ยนี่
ครับ <laughs> วันที่แล้วนี่ปูเน้น0นี่พี่น้องนะครับปูให้07ปูเน้นให้907นี่ครับ0นี่0 นี่ปูจับใส่ 7วันนี้ได้ 7ปู
งวดนี้เจ็ดเด้อใส่เจ็ดด้วยนี่ 71 79ผู้มัก70ก็ได้78ก็ได้ผู้มัก
7 70ก็ได้นะปูนะ
นั่นล่ะ ผู้มักเจ็ดเด้องวดนี้เด้อ
ครับปูมัก7บนแต่ว่าเก่านี่ก็มาได้มาปูบน
แม่น
ถามว่าคือ7เก่าเล่นมาปู
79ด้วย
นี่พี่น้อง
เนี่ยตัวมันเทศคนมา79
หลักสิบเขียนเอาได้พี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าเบาเถาจะเขียนไว้อยู่หลักสิบ6 5 4 3 2 7
บ่ผิดดอกบ่ผิดดอกปีไล่ เบิ่งเอาเรื่องนี้นะ สุดปัด
สุดปัดปะปู
นี่ก็สุดปัดหาโตน
สุดปัดตัว
หลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วย
หลักหน่วย 89017 เดี๋ยวเบาเถาจะเขียนอยู่เอาท่านผู้ชม
นั่นเดี๋ยวเห็น
นี่ครับชุดบน นะครับท่านผู้ชมชุดบนปูเน้นให้271 279เด้อพี่น้องเด้อ71กับ79นะครับ70เป็นตัวร่องปูว่า79นี่กันล่างไว้นํนะพี่น้อง ล่างปูเด่นให้ หลักหน่วยจะมี2มี3มี1นะพี่น้องบ่าวเถาเขียนให้แล้ว1 2 3หลักหน่วยหลัก10ล่าง75ปูเพิ่มเก่าอีกตัวหนึ่งมานะครับนี่ครับปูย้ำให้ก่อนออกอย่าลืมครึ่งงวดที่แล้ว ก่อนออกเห็นไหมครับมาหาปูปูให้
นี่เฮือน
49นะครับผม
มาเก่านี่
49
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบางหันตัวนี้ก็0
ครับ
8กับ9
ครับ
มาเก้า
ครับปู
นี่ก็0นี่มา0มาหัน
ครับ
นี่ก็มา7 6 7นั่นดิ
ครับ
8 6 7
ครับปู
0 0 6 9 ชนเก่าหลาย
ครับ เอาพี่น้องนะครับปูว่า
ชนเก่าหลาย ชนเก่าหลาย
ล่างนี่ปู ล่างนี่ให้เน้น9หรือเน้น7ครับผม
โอ้ มัก 92 นี่แหละ
มัก 92 บ่ปู่
เลขล่าง 92
92 นะครับ ถ้าจับตามชุดปู่ว่าหลัก 7 คือ 71
เออ
72 73 แต่ว่าหลัก 5 ปู่จับให้แต่ 52 นี่พี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก 51 ก็ได้เนาะปู่เนาะ
เออ
51 53 ก็ได้ แต่ว่า 9 ปู่จับให้ 91 กับ 92 ผู้ใดมัก 93 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนปู่ก็เน้นให้ ย้ำให้แล้ว 71 กับ 79
นี่แหละ
นะครับ
สองตัวมาตัวนี่ ว่าหัน 9 นี่ปู่เอา 9 นี่
ครับ
9 กับ 0
ครับ
เอา 9 ตัวเดียว
ครับปู่
เลขล่าง บัดนี้ก็ 2 กับ 3 นี่เอา
2 กับ 3 เอา 2 เพราะว่า 3 ติดดับ
นั่นแหละ นั่นแหละ มีจังซั่นน่ะ
นี่ครับ เล่นเน้นที่ 2 ท่านผู้ชม
มาตัวนี่ก็บ่ผิดหรอก สองตัวมาตัวล่างอย่างเดียว
ครับ 2 กับ 3
เออ 2 กับ
2 กับ 3 ปู่เน้น 2 พี่น้องนี่ 7 ก็คือ 72 52 92 พี่น้อง ปู่เน้นที่ 92
52 ไปถึงมาหา
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ ย้ำให้ก่อนออกพี่น้อง งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 จังได๋ปู่
ถือ 92 แล้วล่าง
ถือ 92 แล้วติปู่
สาธุครับ
เอาครับ ช่วยโชคให้หมานพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ สาธุครับปู่
สาธุ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แล้วก็ปู่ว่า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เห็นไหม 92